เลยครับ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยนิดเดี๋ยวไปยิงงาน
ทักทายกัน ยามเช้าเห็นไหมฝุ่นเมื่อเช้าเนี่ย มันฝุ่นหรือมันหมอกนะตกลง
มีเห็นทุกวันแหละ ฝุ่นนะ
ฝุ่น
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะมาหมอกหรือควันเป็นพี่เบิร์ดอะนะนะนี่ยังเป็นยุคยุคอะไรหมอกหรือควันของพี่เบิร์ดเป็นยุคไหนจำไม่ได้ละ
มั่นใจอย่างนั้นเลยนะ ก็ไม่รู้อ่ะ
เออจำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าเวลาฟังเพลงพวกนี้นะก็จะนึกถึง Smoke it in your eyes นะฮะก็แบบเออไอหมอกควันเข้าตา
เออ
อันนั้นเป็นพวกพวกเอ่อมีความรักแล้วยังงงอะตกลงนี่มันรักหรือลวงอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ที่เห็นเห็นเนี่ยไม่ลวงครับ หมอก
หมอก
ไม่ใช่หมอกธรรมดาหมอกพิษหรือควันพิษ
อืม อืม
เออบางคนก็เรียก smog นะฮะแต่จริงๆมันก็คือ พี เอ็ม ทูพอยต์ไฟว์
พี เอ็ม อืม
นะฮะไม่ใช่ พี เอ็ม ไฟว์ นะครับ พี เอ็ม ไฟว์นั้นพี่ดอนสอนระเบียบนะนะครับ
เออไม่ใช่ โหนี่รู้ไวเลยเนี่ยพูดถึง
ก็พี่ดอนไปยังวะผมไม่แน่ใจ
พี เอ็ม ไฟว์ นี่รู้ไวเลยนะ
เออพูดรู้ไวทันทีนะใช่ไหมฮะรู้ทันทีทีนี้ประเด็นคือ
เก้าล้านหยดน้ำตาแล้ว
มันจะบอกนะว่าระยะสองวันสามวันเนี่ยผมเห็นมันมีไวรัลส่งกันใน
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะในในคลิปอะแหละ
อืม
บอกว่าโอ้ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเรามีมาตั้งนานแล้ว แล้วมันไม่อันตราย
เอ้ย
เอ่ออ่ะโอเค ข้อมูลที่ผมคุยกับหมอแล้วกันนะก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะก็ต้องถามหมอผมก็ถามหมอว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านเราเนี่ยมีมานานแล้วหรือยังเขาบอกจริงๆมันเคยมีมันเคยมีมันเป็นระยะระยะเผาป่ามากๆเผาถ่านสมัยก่อนเนี่ยกรุงเทพมันก็มีการเผาถ่านแถวแถวป่าโกงกางอะไรประมาณนี้นะ
เออ อืม
รอบๆกรุงเทพแล้วในกรุงเทพเนี่ยมันก็มีการเผานู่นนี่นั่นเผาศพอะไรก็แล้วแต่คือมันก็มีเอ่อแต่ละกรเนี่ยโอเคตอนผมเด็กๆอ่ะเด็กแถวแถวบ้านผมอ่ะแม้กระทั่งบ้านผมเองอ่ะอย่าว่าเลยมีขยะมันเยอะๆเราก็จะมาสุมแล้วเราก็เผา
อ๋อ
นึกออกไหมฮะเออแต่ว่ามันก็ต้องอย่างนี้นะครับนะถ้าบ้านน้าเนี่ยมันอยู่ใกล้คนมากๆแล้วไปเผาเนี่ยแล้วถ้าความสัมพันธ์ระหว่างบ้านไม่ดีเขาด่าเรานะฮะ
มันก็เป็นเรื่องเลยนะอืม
ควันเข้าบ้านเขาเออไม่เข้าบ้านเขาแต่ว่าพูดจริงอันนี้ทุกคนก็เผาสมัยก่อนนะเพราะฉะนั้นผมผมจะเรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับว่า อี พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ดีอะไรประมาณนี้ผมบอกว่าคนที่พูดเนี่ยพูดผิดพูดผิด พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีอันตราย
อ๋อ
ไม่จริงนะนะอันนี้ก็ก็บอกมาเลยนะครับใครเชื่อแบบนั้นก็เชิญลูกหลานไปสูดช่วยเอาจมูกไปสูดเยอะๆจะได้ทำให้ผมเนี่ยเหลือ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า มันน้อยลงมันมีอันตรายจริงๆนะนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะไปอยู่หลังรถบรรทุกอะที่มันปล่อยควันออกมาเนี่ย
เออ
อันไหนขนาดนั้นนั่นน่ะมันเป็นแค่คาร์บอนมอนอกไซด์นะ
อืมใช่
เรายังแบบเหม็นจะอ้วกแตกอะนะนึกออกไหมแล้วเราก็รู้สึกอยู่นานๆแล้วก็จะเวียนหัวนึกออกไหม
อืม
แต่ อี พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันหนักกว่านั้นนะเพราะว่าอนุภาคมันเล็กมาก
ใช่มองไม่เห็นเลย
เพราะมันมันมัน พี เอ็ม สองจุดห้า คือมันอำนาจมันทะลุทะลวงเข้าไปในปอดได้
อืม
แล้วมันทะลุทะลวงเข้าไปในระบบหายใจเสร็จแล้วเนี่ยพอมันไปที่ปอดเนี่ยกลีบของปอดเนี่ยมันก็คือมีการพูดง่ายๆคือมันสัมพันธ์กับระบบการไหลเวียนของโลหิต
อ่า
แล้วมันไปถึงเกาะผนังมันไปเกาะที่ตัวโลหิตแล้วมันก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา
อืม
สิ่งหนึ่งที่หมอเขาฝากมาบอกก็คือมันเป็นต้นเหตุสำคัญของ มะเร็งปอด
อืม
เออ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอก โอ๊ย มันมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ แล้ว อะไรประมาณเนี้ย ก็ ก็คงไม่ปฏิเสธหรอกครับ เพราะสมัยก่อนเราก็เผาเยอะ แต่ผมถามนิดหนึ่งครับ สมัยรัชกาลที่ สี่ อะ คุณมีรถยนต์ขนาดนี้แล้วเหรอครับ?
<chuckles>
อืม คุณมีรถยนต์ขนาดนี้เหรอครับ โอเค ไอ้เผาป่าเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าคนสมัยก่อนเนี่ย มันก็อาจจะมีเผาบ้างเป็นจุด ๆ แต่มันไม่ได้เผาเพื่อทำไร่เลื่อนลอย ทำข้าวโพดเหมือนทุกวันนี้นะครับ
เออ
งั้นไอ้คนที่ออกมาพูดเนี่ย มีอยู่คนหนึ่งเป็นหมอ ขี้เกียจ คือเป็นหมอแล้วก็มี มีเพื่อนสวนกุหลาบด่ากลับไปในนั้นบอกว่า "เออ มึงเป็นหมอจบแบบนี้มาได้ไงวะ ออกมาพูดแบบเนี้ย" คือมันก็ด่ากันแรงอะ บอกว่าเฮ้ย
หมอการเมืองเปล่า
ก็ไม่ค่อยเมืองเท่าไรนะน้า แต่หมอคนนี้เขาจะออกมาพูดอะไรบ้างอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวหลุดชื่อเขา แต่พูดจริง ๆ ผมว่าไม่งั้นก็หมอเนี่ยก็เดินไปสูดอากาศให้ผมหน่อย
อืม
ไปสูด พี เอ็ม สองจุดห้า เอาลูกเอาหลานไปด้วยนะครับ ดึงเมีย ดึงลูก เมียหลวงเมียน้อย หรือว่าลูกกี่คนก็ดึงไปด้วยครับ เอาไปดูด ๆ ให้มันหมด ๆ มันจะได้เหลือน้อยลงนะครับ
อืม
ซึ่งย้ำครับ มันมีผลจริง ๆ เนี่ยผมยัง คือขนาดผมเนี่ยเป็นพวกมนุษย์อึดอะนะครับ มีคนเขาบอกว่าผมอะเป็นพวกมนุษย์อึด ผมยังแบบเป็นแบบเนี้ย เสียงเป็นแบบนี้มานานหลายวันแล้วนะเนี่ย
อืม
เสียงเป็นแบบเนี้ยมาต้องบอกว่าหลายวันมาก
ใช่
อืม ครับผม
ผมเนี่ยปิดบ้านเลยนะคือใช้คำว่าปิดบ้านเลยนะปิดคือปิดทุกอย่างเลยเพราะว่าเรามองข้างนอกมันสงสัยตั้งแต่เช้ามืดแล้วไงตื่นมามันยังไม่สว่างใช่ไหมพอตื่นมาปุ๊บพอเริ่มสว่างปั๊บเฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ
อืม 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 ก็มัวอะ เออ มันก็มัวอะ มันก็มัวอะ ใช่ไหม
เออ
มันก็มัวเลย
ขนาดอย่างนี้นะยังยังมีน้ำมูกไหลบ้างเล็กน้อยนะเนี่ยอย่างเงี้ยอืม
แล้วมันมีผลจริงนะน้าพวกที่แบบ มี อันนี้มันเป็น อะ โอเค ผมเล่าให้น้าฟัง คือผมก็เลยต้องไปคุยกับหมอที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เขาบอกว่า ผมก็ ผมก็ถามหมอทำไมเสียงผมเป็นแบบเนี้ยมาหลายวันแล้ว กินยาก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไรนะ คือก็บรรเทาได้นิดหน่อย อะไรประมาณเนี้ย เขาก็บอกว่ามันมีปัญหาคือ คือผมอะมีปัญหาเรื่องหลอดลมอักเสบอยู่แล้ว
อ่า
เวลามีเรื่องแบบเนี้ยมันก็ทำให้ allergy ทำให้แพ้ง่ายขึ้น แล้วที่ สอง ผมก็ถามหมอ "เฮ้ย หมอผมเป็นอะไรวะ มันมีน้ำมูกใส ๆ อะ อยู่ แล้วก็เป็นน้ำมูกใส ๆ แล้วก็มีบางช่วงมันจะเป็นน้ำมูกเป็นเมือก ๆ" หมอบอกร่างกายเนี่ยมันพยายามจะขับสารออกมาเพื่อจะดักสิ่งเหล่านี้ให้ได้ไง
อืม ใช่
คือมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่จะดักสิ่งเหล่านี้ออกมา แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับเวลามันมีอะไรมากเกินไปเนี่ย ร่างกายมันก็เริ่มที่จะแบบต่อสู้เพื่อจะไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของเรา อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็บอกว่ามันเป็นอาการไม่ปกติ
อ๋อ
อืม ผมก็ถาม ผมก็ถามว่า เออ แล้ว อ้อ แล้วอีกอันหนึ่งหมอก็บอกว่า ไอ้พวกผู้ชายทั้งหลายที่ไปตัดผมแล้วชอบตัดขนจมูกอะ เขาบอกว่า เออ ไม่ต้องไปตัดมันเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นตัวกรอง ส่วนหนึ่งมันกรอง คือบางคนก็ตัดขนจมูกกันแหลก
ใช่
คือ คือไอ้ชนิดที่ขนจมูกฟูออกมาเป็นเหมือนตูดชมพู่อะน้านึกออกไหม สมัยก่อนมันจะมีชมพู่แล้วมีตูด
นึกออก
อันนั้นก็น่าเกลียดเกินไปนะ ควรจะไปเอาออกเสียหน่อยมันแต่ไม่
เล็มๆออกเล็มๆออก
เออ แต่ไม่ต้องไปแบบตัดเสียจนโล่งขนาดนั้น เขาบอกมันก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าขนจมูกเนี่ยมันช่วยในการดักจับ
อืม
โดยเฉพาะอนุภาคต่าง
ใช่
ๆ ฝุ่นเฟิ่น อะไรพวกเนี้ยนะครับ เขาก็เลยบอกว่า เออ ไม่ต้องปล่อยให้มันถึงแบบ เอ่อ ก้นชมพู่ที่มัน <chuckles> ออกมาเป็นเต็มไปหมดแล้วนะ ไม่ต้องนะ แต่ว่าอย่าไปตัดจน จนโล่งนะครับ อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็ฝากบอกนะครับ
อืม
เพราะว่าผมเนี่ยรู้ตัวเองเลย เพราะว่าหลายวันมาแล้วล่ะ เสียงก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อะครับผม
อืม
นะครับ
กับน่าห่วงน่าห่วงพูดถึงเรื่องห่วงไม่ห่วงเนี่ยนะผมนึกถึงโครงการอะไรวะบ้านบ้านบ้าน
อืม น่าห่วงจริงอืม บ้านเอื้ออาทร
บ้านนะ
บ้านเอื้อ เอา เอาน้าจะเอาบ้านไหนตอนนี้มันมีบ้าน
ไม่ใช่ปัจจุบัน
สอง บ้านอยู่นะ บ้านเอื้ออาทรเนี่ย เสี่ยไก่
อันนั้นเจ๊งอันนั้นเจ๊ง
และอีกหลายคนก็ยังอยู่ในคุก แล้วตอนนี้มันมีบ้านใหม่
ใช่
บ้านใหม่ออกมาคือบ้านเพื่อประชาชน
บ้านเพื่อคนไทยป่ะ
อะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออ ซึ่ง ซึ่งผมถามจริง ๆ เราไม่ได้ปฏิเสธการมีบ้านนะน้า ผมและน้าก็ขวนขวายแทบตายเพื่อจะให้มีบ้าน
ถูก
แต่ผมถามว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดอะ ที่อยู่ดี ๆ แบบจะตรงกิโลเมตร สิบเอ็ด อะ คือแถว ๆนั้น
กบสิบเอ็ด
ก็คือพูดง่าย ๆ คือตรง อะ พูดใกล้ ๆ สวนจตุจักรแล้วกัน เวลาพูดกิโลเมตร
อ่าที่รถไฟที่การรถไฟ
สิบเอ็ด อะ อะไรประมาณนี้ คือคุณจะเอาที่แบบนั้นน่ะมาสร้างบ้านให้คนอยู่ แล้วก็แบบเดือนละเท่าไร สี่พัน อะไรประมาณเนี้ย
สี่พันอืม
คือผมพูดโดยตรงไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้คัดค้าน แต่ผมถามว่า คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะเอาที่ตรงนั้นมาใช้ได้
นี่อ่ะ
คุณแน่ใจเหรอครับ?
เออผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
คุณแน่ใจเหรอครับ คุณ คุณพูดเนี่ย คุณศึกษาดีหรือยังครับ
เออ
คือทุกวันเนี้ยผมพูดได้เลยนะครับ นักการเมืองไทยเกือบทุกพรรค โดยเฉพาะพรรครัฐบาล Propaganda จัดมาก
อืม
อืม Propaganda คือโฆษณาชวนเชื่อจัดมาก คือคือเน้นการหาคะแนนนิยมทางการเมืองก่อน
อืม
ก่อนที่จะดูข้อเท็จจริง ผมพูดจริง ๆ นะน้า เราไม่ได้ปฏิเสธการมีบ้านนะน้า แต่อยู่ดี ๆ บอกจะทำตรง เอาที่ตรงนั้นมาทำเป็น เอ่อ อะไรบ้านเบิ้นแฟลตเฟิดอะไร ผมถามว่า คุณศึกษาดีหรือยัง
อืม
คุณคุยกับเจ้าของที่หรือยัง
เออ
เออ คุณ คุณหางบทำหรือยัง
ดูกฎหมายด้วยนะ
เออ ไม่ใช่คุณโฆษณาไปก่อน
ดูกฎหมายด้วย
แล้วคุณก็แบบ คนก็แห่กันไปแบบลงทะเบียนกันแหลกลาญ ผมถามว่า เอาง่าย ๆ อีบอกจะแจก หมื่น บาท Digital Wallet เนี่ย
เออ
พูดมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วน่ะ มึงทำได้หรือยัง เออ
<chuckles>
เออ แล้วก็ที่บอกว่า เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้น ดิฉันขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เอ่อ อะไร คนไทยจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
อืม
จะลดไอ้นั่น จะลดไอ้นี่ จะลดไอ้นู่นน่ะ ตอนนี้เธอเป็นรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เธอลดได้หรือยัง
เออ
เธอโฆษณามาก่อนตลอด ผมถึงได้บอกว่ากกต.เนี่ย มันต้องมาตามดูสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่ใช่เขาโฆษณาไปเรื่อยแบบ แล้วคนไทยเนี่ย ก็ด้วยความ ด้วยความเชื่อง่าย ด้วยความแบบอยากได้ โดยที่ลืมนึกไปว่า มันไม่มีอะไรฟรีหรอกนะเออ
ใช่ใช่
ๆพูดถึงเรื่องฟรี มีเรื่องฟรี ผมกลับเรื่องนี้ก่อน วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวมันมีงานต้องออกไปข้างนอก ก็มีคนบอกว่า น้าเหลิม น้าโต้ง เดี๋ยวถ้าฉันจะเป็นผู้สนับสนุนสปอนเซอร์เครื่อง เสื้อผ้า เอาไหม บอกเอา ยินดี ยินดี ยินดีลงโฆษณาให้เลย ถ้าเป็นเรื่องเสื้อผ้าดีๆอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่ว่าเขาถามแต่งหน้าไหม บอกไม่แต่ง <chuckles> แต่งไม่เป็น คือเราก็บอกว่าทำรายการแค่ประมาณ
<laughs>
สิบ นาทีอะ ไม่ต้องแต่งหน้าขี้เกียจล้าง ไม่ชอบ เพราะสมัยก่อน อะ น้าอ่านข่าวทีวีอะ
เออ
โอ้โห ไอ้ตอนล้างหน้ายากกว่าตอนแต่งหน้าอีก ปวดหัว
ใช่
เออ ขี้เกียจไม่เอาหรอกนะครับ เออ เอาเสื้อได้ ถ้าอยากจะให้ช่วยโฆษณาเอามา จะช่วยให้นะครับ เอ่อ รับสปอนเซอร์ทุกอย่าง เขาจะให้โฆษณา บ้านช่องห้องหออะไรเอาหมดอะครับ เอ่อ ถ้าไม่ผิดกฎหมายทำให้ ยินดีรับครับ อ่า นี่ออกมานอกเรื่อง ทีนี้กลับมาเรื่องเมื่อกี้ที่บอกน้า
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมเปิดแมปดูเอ่อกมสิบเอ็ดเนี่ยนะมันเป็นที่หลังปตท
ครับ เออ ถูกต้อง
เอ่อที่เชื่อมโยงกับเอ่อถนนจะจตุจักรอะถนนที่จะไปหมอชิตใหม่อะนึกออกไหม
ถูกต้อง ก็นั่นแหละหลายคนก็จะเรียกแถวนั้นจตุจักรอะน้าอืม
อ่าโรงพยาบาลการรถไฟอยู่ตรงนั้น บ้านพักของพนักงานการรถไฟอยู่ตรงนั้นถามเจ้าของที่เขาหรือยังอืม
แถวนั้น ใช่ ใช่ ก็นี่ไง ก็ฉันถามว่า เธอถามเขาหรือยัง
อืม
เธอเอามาโฆษณาก่อนเนี่ย เธอไฉ เธอใช้ความเป็นนายกรัฐมนตรี เธอใช้ความเป็นรัฐบาล แล้วคนที่พูดเนี่ย คือทักษิณ ชินวัตรพูด
น่ะไม่ไม่ได้เป็นรัฐบาล
แล้ว แล้ว เออ แล้วทักษิณ ชินวัตรก็พูดทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เออ เนี่ยผมอะจะเข้าไปปราบพวก เอ่อ คอลเซนเตอร์ ผมเนี่ยไปคุยกับเขามาแล้วรู้เรื่อง ฉันถามว่าเธอเป็นใคร เธอเอาอะไรไปคุย
อืม
เออ เธอโฆษณาชวนเชื่อไปเรื่อย
อืม
แล้วสิ่งเหล่าเนี้ย พอเธอพูดเสร็จเนี่ย พรรครัฐบาลหรือคนในรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็เอาไปทำ นั่นแสดงว่ามันเป็นการ คือคำว่าเอาไปทำ คือเอาไปพูดต่อนะ ไม่ใช่เอาไปทำทันทีนะน้า
อ่า
คือถ้าทำทันทีเนี่ย ผมยังจะ จะรู้สึก เออ เฉย ๆ ว่าเออ
อืม
เธอเป็นรัฐบาล เธอทำ อันนี้เราก็เข้าใจว่าเธอทำได้ แต่สิ่งที่ผมกำลังงงว่า มันทุกเรื่องอะ มันเริ่มโฆษณาชวนเชื่อมากขึ้นและมากขึ้นและมากขึ้น อย่างเช่น อ่า ง่าย ๆ นะน้า ทักษิณเนี่ย โอเค ไอ้เรื่องที่แบบพ่อมึงโกง หรือ ก มึงโกงพ่อกู หรือพ่อมึงโกงอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ อันนี้ช่างเขาปล่อยไปก่อนขี้เกียจพูด เพราะหลาย ค หลายคนก็ย่อมรู้ดีว่าใครเป็นคนโกง
เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่บางทีเราดูแล้วเรางง ๆ กับทักษิณก็คือ อยู่ดี ๆ เขามาบอกว่า ทำไมเราจะต้องไปอ้างอิงสิงคโปร์ราคาน้ำมัน ผมว่า อ้าว แล้วสมัยเธอเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมเธอไม่พูด
อ๋อ อืม
เธอเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งนาน เธอทำไมเธอไม่พูด เออ เธอเป็นอะไร จริง ๆ ทักษิณน่ะรู้เรื่องนี้ดี แต่ทำมาทำเป็นแบบไขสือว่าไม่รู้ ก็เธอเป็นนายกรัฐมนตรีมา สอง ยุค อืม และยุคยิ่งลักษณ์อยู่ เธอก็ control อยู่ ทำไมเธอไม่จัดการ
เธอไม่ทำ อืม
เออ แล้วจะมาถามว่า เออ ทำไมจะต้องไปพึ่งสิงคโปร์ ผมถามว่า ไอ้คนที่เชื่อแล้วฟังแล้วเชื่อเนี่ย ผมว่ามันต้องแบบต้องไปเช็ก ระดับสมองตัวเองนะว่าเหลืออยู่เท่าไรนะ คือ อ่า ผมถามใหม่ ถ้าทำไม ถ้าอย่างงั้นเนี่ยถามว่าทำไมตลาดการเงินหรือว่า เอ่อ center ของด้าน เอ่อ ไฟแนนซ์ ทางด้าน banking อะ จึงไปอยู่ที่ลอนดอน แล้วทำไมบางส่วนจึงย้ายมาอยู่ที่สิงคโปร์
อืม
แล้วทำไมบางส่วนจึงย้ายมาอยู่ที่ฮ่องกง
อืม อืม
เออ ผมถามเลย ทำไมมันไม่อยู่ที่ฝรั่งเศสล่ะงั้น
อืม
คือมันมีความเป็นมาของมันนะ คือ คือเรื่องเหล่านี้คนที่เรียนบริษัทการเงิน บริษัทการเมืองโลกอะ มันจะรู้ มันไม่ใช่ไม่รู้ ต่อให้มันโง่ยังไง ถ้ามันเรียนมาจนจบนะ ถ้ามันไม่แบบ ถ้าครูมันไม่บ้าแล้วปล่อยไอ้พวกโง่ๆผ่านมาเนี่ย มันต้องรู้นะ
อืม
เออ อย่างผมมันโง่สุดขีดกูยังรู้เลย ใช่ไหม ทีนี้ประเด็นคือ เนี่ย ผมก็ฟังเขาพูดแล้วผมว่า เอ๊ะ หลังๆมันดู ประหลาดๆนะ อ่ะ อยู่ดีๆมาบอกว่า เดี๋ยวจะไปทุบ เอ่อ นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เรื่อง เอ่อ ทำไมจะต้องไปพึ่งไปอิงราคาน้ำมันที่สิงคโปร์
เออ
ก็เขาเป็น center เขาเป็น center เพราะเป็น center แล้วถามว่าทำไมตรงนั้นเป็น center เพราะมันเป็นนโยบายของสิงคโปร์ที่จะทำตรงนั้น
อ่า
เพราะเขาคงไม่มาปลูกข้าวขายแข่งกับประเทศไทยหรอก เพราะเขามีพื้นที่น้อย
ใช่
นึกออกไหม คือจริง ๆ ทักษิณรู้เรื่องนี้มาตั้งนาน แต่ว่าเวลาเขาไปพูดหาเสียงเนี่ย พูด ทำไมจะต้องไปพึ่งสิงคโปร์ ผมก็เลยงง อ้าว แล้วสมัยเธอเป็นนายก ทำไมเธอไม่ ไม่จัดการเรื่องนี้วะ
เป็นเพราะการหาเสียงหรือเปล่า
เออ ก็นี่คือหาเสียงอะน้า แล้วเป็นการหาเสียงที่มัน Propaganda มาก
มันพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะถูกไหม
ไม่จริงนะ อ่า ผมถามน้า ทักษิณเป็นนา เป็นนายกรัฐมนตรีมา สอง สมัย เป็นนักธุรกิจมาก่อน
อืม
เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าสิงคโปร์อะ มันเป็น center ในเรื่องของ Financial
ใช่
Banking อยู่ที่นั่น แล้วก็เรื่องของตลาดน้ำมันเนี่ย ทักษิณก็ต้องรู้ นึกออกไหมน้า คือไม่ใช่ว่าประเทศอื่นไม่อยากจะเป็นนะ แต่มันสู้กันไม่ได้
อ่า
เพราะว่าเวลาทำพวกเหล่าเนี้ย โอเค ไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกัน บริษัทไฟแนนซ์ บริษัทแบงก์เนี่ย การที่มันเป็น center อยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย แสดงว่ามันมีบุคลากรที่มัน คือทำหน้าที่ตรงเนี้ยได้อย่าง
มีความพร้อมอ่ะนะอืมอืม
ได้อย่างชัดเจน อย่างแข็งขัน เออ เหมือนกับตลาดน้ำมันเนี่ย ใช่ไหมครับ
อ่า
เออ คือ คือกลับมาเรื่องเนี้ย ผมบอกว่าตอนนี้มันเป็นยุค Propaganda มาก ทีนี้เรื่องบ้านเนี่ย ผมพูดจริง ๆ นะ ถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสักหน่อยเนี่ย ก็ควรจะต้องรู้ว่าอีบ้านเอื้ออาทรเนี่ย
อืม
มันก็เกิดในยุคใครครับ
ก็ยุคเขาอะแหละ
เออ เออ แล้วใครติดคุก
วัฒนา
แล้วใครติดคุก
วัฒนา
เออ แล้วผมถามว่า เนี่ยจะกลับมาบ้านแบบนี้อีกอะ จะกลับมาบ้านเพื่ออะไรคนไทย บ้านเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมถามว่า อ่า แล้วอีบ้านเอื้ออาทรเนี่ย แก้ปัญหาหมดยัง
เออ
อืม
ยังร้างอยู่เลยนะฮะ
แล้วก็บ้านใหม่เนี่ย อืม
เออ
น้าจะว่าไง เออน้าว่ามาว่า
นั่นดิ
น้า
ไม่ไม่ผมจะบอกว่ายังไอ้บ้านเอื้ออาทรน่ะมันยังร้างอยู่เลย
น้าว่าไง? ก็ใช่ไงน้าแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ที่โครงการที่มันหมกเม็ด
โปรเจกต์มันเข้าไปเสร็จ
โกง ๆ ๆ ๆ อะ
อืม
ก็ยังแก้ไม่หมดนะน้า แก้ไม่หมดนะ เออ แล้วผมถามว่า เฮ้ย มาปูดโครงการใหม่ขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วที่สำคัญคือก็ให้คนเข้าไปลงทะเบียน ลงทะเบียน ลงทะเบียนเนี่ย
อืม
ก็โอเค การลงทะเบียนมันก็เป็นการประกาศว่าใครสนใจเพื่อจะซาวด์เสียงอะ นึกออกไหม แต่ผมถามว่าแล้วมันจะได้จริงเปล่า
อืม
มันจะจริงยังไง เออ ผมว่ามันไม่ เราอะไม่ได้คัดค้านการมีบ้านของคนจนนะน้า แต่ผมพูดจริง
ใช่
ๆ อย่างเราไปสิงคโปร์อะน้า คนสิงคโปร์มันก็จะมีหลาย หลากหลาย ใช่ไหมครับ เอ่อ คนที่ฐานะไม่ค่อยดีหน่อยก็จะอยู่ เอ่อ ในบ้านซึ่งออกมา <tsk> ผมอาจจะเรียกไม่ค่อยถูก คือพูดง่าย ๆ คือบ้านบน Orchard เนี่ย ถนน Orchard เนี่ย
เออ
ไม่มีทางที่จะเป็นบ้านคน
ไม่มีสิทธิ์
คนจนได้เลยไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มีสิทธิ์เลย
แต่มันจะออกมา
สถานทูตไทยอย่างเดียว
นอก ๆ เออ ออกมาบริเวณขอบ มันก็ไม่ถึงกับขอบมาก แต่ว่า แต่ก็ไม่ใช่ตรง Orchard นะครับ ก็บริเวณนั้นน่ะผมเคยไปดูมันเป็นแฟลต เป็นแฟลตของ เอ่อ ชาวสิงคโปร์
อ่า
แต่ พื้นฐานต้องเป็นคนสิงคโปร์ก่อน
อ๋อแท้ๆก่อนใช่ไหม
โอเคคุณจะเป็นสิงคโปร์ หรือจะเป็นแบบสิงคโปร์แบบมาเลย์ สิงคโปร์แบบทมิฬ สิงคโปร์แบบจีน หรือสิงคโปร์แบบ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
คุณ คือเขามีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ชัดเจนอะนะครับ
อืม
เออ คือเราเคยไปเดินดูมันก็ ก็เป็นแฟลตนี่แหละ ก็ทำ ถามผมนะจริง ๆ มันก็แทบจะไม่ค่อยต่างจากแฟลตดินแดงหรอกครับ
เออเดี๋ยวก่อนนะผม
เออแต่ว่า
ผมกำลังคิดอย่างนี้
เอ่อก็มี มีอยู่
กำลังคิดอย่างนี้ว่าทำไมไอ้โครงการบ้านที่ว่าเนี่ยทำไมกระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพอะ
อือฮึ ครับ ก็นี่ไง ก็ผมว่ามัน ก็มันตลกไหมล่ะ ก็คือ ไม่ ๆ แต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องทางการเมืองอะนะ ผมพูดจริง
นั่นน่ะสิ
ๆ เรื่อง มันเรื่องการเมือง จริง ๆ เรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องบ้านเบิ้นเนี่ย มัน แต่ก่อนเรามีการเคหะ ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่
ไอ้พวกเนี้ยมันไปอยู่ในกระทรวงกระทรวงพัฒพัฒนาไอ้สังคม
เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่
ใช่ไหม
พมพม
โดยโดยตรง เออพม.
อืม
เหล่าเนี้ย ใช่ไหม ทีนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องการเมือง เป็นเรื่องของการหาเสียงแข่งกัน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ มันเป็นเรื่องเหมือนกับ อืม พูดง่าย ๆ คือหาเสียงแหละ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะ
เออ
ไม่มีคำที่เหมาะกว่านี้อะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ว่า แต่ว่าผมกำลัง ผมกำลังจะชวนคุณผู้ฟังคุยอย่างงี้ว่า สิ่งเหล่าเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ เอาเข้าจริง ๆ อะ ถ้าเราใช้ดุลพินิจ ใช้ความคิด ใช้สติปัญญาสักหน่อยไม่ต้องมากหรอก
ครับ
เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่อง Propaganda มันเป็นเรื่องที่ทำได้จริงยาก ผมกำลังงงนะน้า ที่บ้านแบบเนี้ย ที่บ้านแบบเนี้ย ก็พยายามจะทำขึ้นมา ใช่ไหม ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่ามันก็ยังทำไม่ได้หรอก แต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่มันหมกเม็ดอยู่อะ
อืม
คือกลุ่ม กลุ่มของทักษิณเนี่ยเขามีธุรกิจขายบ้านอยู่นะ
ถูกถูกถูก
เขาก็พยายามขายบ้านให้อีพวกต่างชาติอะ
อ่า
แบบ เก้าสิบเก้า ปีอะไรนึกออกไหม
อ่าใช่
เออ เก้าสิบเก้า ปี แล้วก็เวลาคอนโดเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่อนุญาตให้ต่างชาติซื้อได้ เอ่อ พูดง่ายๆคือเกินจำนวนคนไทย
อ่า
แต่จริง ๆ ที่ผ่านมาเนี่ยบางที่อะมันก็ใช้ชื่อคนไทยเป็นนอมินีมาตั้งนานแล้ว
อืม
ทีนี้เขาพยายามจะแก้ตรงนี้ คือเวลาที่ของเขาเองอะ ที่เขาทำโครงการเองอะ เขาจะพยายามจะขายต่างชาติเป็น พูดง่ายๆคือ เก้าสิบเก้า ปีอะ ก็คือเหมือนกับตลอดชีวิตแล้วล่ะน้า
อืม
ผมถามว่า ถ้างั้นเธอทำโครงการอะ เธอก็ทำโครงการแบบนี้ไปด้วยสิ เธอก็ทำบ้านคนจนไปด้วยสิ เธอมีที่อยู่แล้ว เธอเป็น landlord อยู่แล้ว เธอทำสิ เออ เธอมี landlord อยู่แล้ว เธอทำเลย
มันก็วนเข้าทักษิณเหมือนเดิม
ทำไมเธอไม่ทำวะ เออ ใช่ไหม อะ ทำสิ ตัวเองมี landlord อยู่แล้วนะ เศรษฐาเศรษเถอเนี่ยนะครับ กลุ่มที่มันอยู่ในพรรคพวกเขาอะ มันทำธุร ธุรกิจทางด้าน เอ่อ บ้านจัดสรรอยู่แล้ว
เออ
ทาวน์เฮาส์ นะฮะ ทำทางด้านเกี่ยวกับคอนโด บ้านเดี่ยว ก็มีที่ตั้งเยอะ ก็แบ่งที่ตรงเนี้ยมาทำไปเลย
ครับ
เพราะไม่ต้องไปขอใครแล้วใช่ไหม อ่า เพียงแต่ว่าคราวนี้จะลงทุน ก็ลงทุนเองสิ ลงทุนไปเลย
อ่า
แหมที่ทำบ้านหลังละประมาณ เอ่อ แปดร้อยล้านยังทำได้เลย
เออ
เออ ที่ไอ้คอนโดแบบนี้มันจะ จะกี่บาทวะ
มันจะไปยากอะไรปะโธ่
แล้วทำไมไม่คือผมว่าเออ ผมว่าถ้าคนมันคิดสักหน่อยนะ มันจะเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย อ้าว เขาทำธุรกิจก่อสร้าง
อืม
เขาขายบ้านให้ต่างชาติ เอ่อ โดยอายุสัญญาอยู่กันแบบ เก้าสิบเก้า ปีอะไรประมาณนี้ อ้าว ทำไมไม่ทำให้คนไทยมั่งอะ
อืม
ทำดิ ทำเลย เออ ผมว่าเนี่ยถ้าคิด คิดเท่านี้ก็รู้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่หาเสียงสรุปแล้วน่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นโครงการนี้
อืม หาเสียง หาเสียงแล้วก็ ไม่แต่หาเสียงแล้วก็ทำไม่ได้ด้วยนะ
นี่ไงปัญหามันอยู่นี่แหละ
คือหาเสียงแล้วก็ทำไม่ได้
อืม
เออ ถ้าหาเสียงแล้วทำได้เนี่ย ผมยังว่ามันยัง ยังโอเค แต่นี่คือหาเสียงแล้วทำไม่ได้ แล้วก็อย่างที่บอกอะ
เออ
คือทุกวันเนี้ยเราจะเห็นว่าทักษิณเนี่ยเขาก็จะออกมาพูดอะไรเยอะๆมากๆ
ใช่
ตามเวทีต่างๆ
ใช่
ในขณะเดียวกันก็มันก็มีคนวิเคราะห์แบบนี้บอกว่าก็เหมือนกับทักษิณก็ออกมาเล่นเกมเพื่อให้กระสุนเนี่ยไปตกที่ตัวเอง
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปตกที่แพทองธาร ผมบอกว่าคิดแบบนั้นก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าแต่อย่าลืมว่ายังไงก็แล้วแต่แพทองธารก็คือนายกรัฐมนตรี
ถูก
เออ คือไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรออกมาแล้วคุณไม่มีผลงานเนี่ย ต่อให้พ่อคุณออกมารับกระสุนทุกเม็ดก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายอ่ะมันก็เป็นผลเสียต่อเธอ
ถูก
ว่าเธอทำงานไม่สำเร็จเลยแม้แต่น้อย
อืมอ่ะฝากเอาไว้
อืมนี่แหละ
ได้ครับเอาละครับไปคุยกันใหม่ขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อืมครับผม โอเคสวัสดีครับครับผม